สวัสดีครับสวัสดีขออภัยครับมาช้านะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกษตรจังหวัดอุดรธานี ในนามคณะกรรมการโครงการ ราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ให้บริการแก่เกษตรกร ในการแก้รวดเร็ว ครบถ้วนความต้องการของเกษตรกรซึ่งเป็นได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน และผลิตภัณฑ์แปรรูปด้านการเกษตรขององค์กรงานดีเด่นการมอบเอกสารหลักฐานทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปกสี่ตลอดจนส่วนราชการและภาคเอกชนที่ได้รับการ
เป็นตัวแทนของเขตสี่นะฮะ ครับ ร้อยกว่ารายนะครับจ่ายเงินไปแล้ว นี่ก็เป็น
ยายทำเอง
แบบนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนจากกรมโบนาไซนะครับประชาชนในพื้นที่นะครับผม
ธานี ท่านในอำเภอพิบูลรักษ์ท่านเกษตรและสหกรณ์สยามมกุฎราชกุมารมีภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งคือการวิจัยใจเป็นเกษตรกรเองให้เป็นไปอย่างมีที่ โดยเฉพาะยิ่งกรณี การดำเนินงานดังกล่าวจะประสบที่สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บูรณาการร่วมกันว่า เกษตรกรจะได้รับการ และด้านอื่นๆเกษตรฟังพี่น้องหลายสถานที่ซึ่งจะทำให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ต้องมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อการติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและใจในฐานะที่เป็น สำหรับตัวท่านเองโดยเข้ารับบริการเท่าที่จะทำได้ ศึกษาซึ่งสามารถให้คำปรึกษาที่หน่วยงานทางวิชาการไปผลิตถุงสุญญากาศขายเนี่ยเขาซื้อจากเกษตรกร เอากินหน่อย อืม อ๋อนี่ทำสดๆนี่เหรอเนี่ย อ๋อ อันนี้
ต้นหมอนลงทะเบียนโต๊ะนี้กันนะคะเด้อ
จับถ้าเกษตรกรปลูกไม่ได้หมด สวัสดีค่ะ ครับ
ครับมีมีขั้นตอน การแนะนำ ท่านยอดผู้สูง
ก็เรา ผมเห็นที่สารคามเขาได้เยอะเลยเออลดต้นทุน เขาเป็นกล้วยอินทรีย์ดิ ไม่
ก็บ่รู้จ้ะ
ย้อมครามแล้วหมักโคลนออกเป็นสีนี้